สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Nuki ฟอร์ด Auto Gallery Strong แบบมีสไตล์ เดี๋ยววันนี้นุกกี้จะพามาดูเป็นเจ้า Ford Ranger Raptor นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ตัวเครื่องจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม และแรงบิดจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นตัวออโต้ สิบ speed นะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นสายลุยเลยทีเดียวค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านุกกี้ใส่อะไรให้กับเจ้าคันนี้บ้างค่ะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ชุดกระจังหน้าเลยค่ะ โดยพื้นฐานตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ มามาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี สามจุดนะคะ สีขาวด้านบนเลยนะคะ โอเค เรามาดูต่อกันที่กันชนหน้าเลยค่ะ กันชนหน้าเขาใส่ให้เป็นกันชนหน้า Hamer นะคะ ตัวนี้เป็น Hamer ของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ที่สำคัญเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้านหน้าก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ถือว่าเป็นสายลุยเลยทีเดียว และยังมาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงนะคะ สองห่วงค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ก็คือเป็นห่วงลากจูงแบบตัวท็อปเลยทีเดียว ก็ถือว่าเท่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ และยังมาพร้อมกับตัวสายวินอีกค่ะ ตัวสายวินตรงนี้คือใช้งานได้จริงนะคะ สามารถลากจูง สามารถดึงดึงตัวรถขึ้นจากตัวหล่มได้จริงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ท้ายคลิปเนาะว่าเขาใช้งานยังไงกัน โอเค เรามาดูกันต่อที่ไฟหน้าเลยค่ะ ตัวนี้นุกกี้ทำให้เป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ โดยพื้นฐานเขามากับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนาะ มาพร้อมกับตัววงแหวนรอบนอกตรงนี้ เราใส่ให้เป็นวงแหวนรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วที่สำคัญตัวลูกแก้วลูกค้าก็ยังสามารถเลือกได้ค่ะ เป็นสีขาวสีฟ้าสีแดง แต่ว่าคันนี้นุกกี้เลือกให้เป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะไปดูที่ท้ายคลิปว่าลูกลูกแก้วสีแดงตาแดงตาดุเป็นยังไงค่ะ ยังมาพร้อมกับตัวไฟ running คีบฉลามสามคีบตรงนี้นะคะ ตรงนี้นุกกี้ก็ใส่เพิ่มให้ลูกค้าด้วยค่ะ โอเค เรามาดูต่อกันที่ด้านล่างเลยค่ะ ด้านล่างตรงนี้นุกกี้ใส่ให้เป็นครอบแคร้งนะคะ ครอบแคร้งเป็นสีเทาเนาะ หรือว่าลูกค้าอยากเลือกเป็นสีแดง ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ไฟตัดหมอกก็ยังใช้งานได้ปกติเนาะ ก็คือไฟด้านล่างตรงนี้ ก็คือใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ตรงนี้นุกกี้ใส่ให้เป็นครอบซุ้มล้อนะคะ หก นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ แบบเงามุกนะคะ ตรงนี้ก็คือนุกกี้ใส่ให้ลูกค้าไปเลย โอเค เรามาดูต่อกันที่ตัวล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก เอ็กซ์ ดี นะคะ เป็นลาย เอ็กซ์ ดี ก็คือขอบอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแม็กอยู่ที่ ยี่สิบ มาพร้อมกับตัวยางคูเปอร์ค่ะ แล้วก็ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สามศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางคูเปอร์ ถือว่าเป็นสายลุยเลยทีเดียวค่ะ ถ้าลูกค้าที่เคยอ่าดูตัวยางที่แบบเป็นสายลุยอะไรอย่างนี้ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกเลยนะคะ ที่เป็นแบบอ่าสายลุย โอเค ตัวแรปเตอร์ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับเจ้าเอ่อตัวครีบด้านข้างนะคะ ก็คือเหมือนกับตัวฉลามเลยทีเดียวเขามากับครีบด้านข้างที่เป็นสีเหลืองเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกันที่ไฟอ่าข้อไฟข้างเลยค่ะ ข้อกระจกข้างตรงนี้เนาะ ก็คือจะเป็นข้อกระจกข้าง เราใส่ข้อเพิ่มเติมให้เนาะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้จะมีไฟ running ด้านด้านด้านข้างเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟสองข้างด้านล่างเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือสามารถส่องด้านข้างเนาะ แล้วก็สามารถส่องบันไดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ด้านบนเลยค่ะ ด้านบนตรงนี้นุกกี้ใส่ให้เป็น light bar ค่ะ ตรงนี้ก็คือนุกกี้ใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้าเนาะ สามารถส่องได้ระยะกว้างเลยทีเดียวสำหรับในเวลายามค่ำคืนเนาะ ก็คือเขาสามารถส่องตีวงกว้างให้ลูกค้าเห็นในระยะที่กว้างขึ้นเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่บันไดข้างเลยค่ะ โดยพื้นฐานอ่าโดยพื้นฐานแล้วบันไดข้างของเขาจะเป็นตัวยิงทรายเนาะ แต่ว่าอันนี้นุกกี้ใส่ให้เป็นบันไดเหล็กของแฮมเมอร์เลยค่ะ ก็ในเมื่อด้านหน้าเป็นแฮมเมอร์เนาะ ด้านข้างจะเป็นยี่ห้ออื่นเป็นไปไม่ได้เลย นุกกี้ก็ต้องใส่ให้เป็นแฮมเมอร์ค่ะ เป็นบันไดเหล็กแท้จากแฮมเมอร์เลยค่ะ ถือว่ารับน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมเลยนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการใช้งานด้วยค่ะ โอเค เรามาดูต่อกันที่ฟิล์มเลยค่ะ ตัวฟิล์มตัวนี้นุกกี้ใส่ให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ก็คืออยู่ที่ สี่สิบ หกสิบ นะคะ ก็ถือว่าไม่มืดจนเกินไปเนาะ ก็ถือว่าออกเป็นสีชา สำหรับเวลายามค่ำคืนบางทีลูกค้าอาจจะคิดว่า ขับในยามค่ำคืนอาจจะมืดเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ถือตัวนี้ถือว่าโอเคเลยในระดับหนึ่งเนาะ โอเค เรามาดูกันต่อที่เบ้ากันรอยเลยค่ะ เบ้ากันรอยตัวนี้นุกกี้ใส่ให้เป็นเบ้ากันรอยสีดำด้านตัดด้วยตัวหนังสือ Ranger สีแดงเลยนะคะ ก็คือตัวนี้สามารถป้องกันรอยเล็บ รอยขีดข่วน รอยแหวน แล้วก็สามารถป้องกันรอยขนแมวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ โอเค เรามาดูกันต่อที่ คิ้วกันศาสตร์เลยค่ะ คิ้วกันศาสตร์ตัวนี้นุกกี้ก็แถมให้ลูกค้าสี่ประตูเลยนะคะ เป็นของแท้จากโรงงานเลยค่ะ เบิกตรงจากศูนย์ ลูกค้าสังเกตได้จากตัว The New Ranger ด้านข้างเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือของแท้จากโรงงานแน่นอนค่ะ โอเค เรามาดูต่อที่ roll bar หลังเลยค่ะ roll bar หลังตรงนี้นุกกี้แถมให้เป็นเป็น roll bar ท้าย Hamer นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว roll bar ท้ายตัวสั้นนะคะ ก็คือนุกกี้แถมให้ลูกค้าไปเลย แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปของ roll bar สั้นของ Hamer เลยทีเดียว เขายังมากับมาพร้อมกับตัวไฟส่องท้าย แล้วก็ไฟเบรกเวลายามค่ำคืนเวลาลูกค้าถอยหลังเนาะ ก็สามารถเห็น วงกว้างเลยทีเดียว โอเค เรามาดูต่อกันที่ด้านบนเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Roller Shutter นะคะ เป็นของ Roller Master ค่ะ ตัวนี้เราก็ใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้าค่ะ สามารถป้องกันน้ำได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่ว่าก็คือจะเป็น handmade เนาะ โอเค ก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เขาก็ป้องกันฝนป้องกันน้ำได้เป็นอย่างดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้นุกกี้ใส่ให้เป็น liner ป้องกันรอยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าโอเคเลย ก็คือเขามีมาพร้อมกับตัวไฟส่องท้ายเนาะ มาพร้อมกับตัว liner เรียบร้อยแล้ว เพื่อเพิ่มความสว่างในยามค่ำคืนค่ะ สำหรับลูกค้าที่เป็นสายลุยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่กันชนท้ายค่ะ ในเมื่อรอบคันเป็น Hamer แล้วกันชนท้ายจะเป็นยี่ห้ออื่นเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ กันชนท้ายนุกกี้ก็ใส่ให้เป็นกันชนท้าย Hamer แบบตัวเต็มเลยนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียว และที่สำคัญตัวเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้านหลังตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ และยังมาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงสีดำ ตัวนี้ถือว่าเป็นห่วงลากจูงตัวท็อปเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าดูเท่ดูดุดันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ชอบสายดุดันค่ะ และยังมาพร้อมกับตัวตุ้มลากเรือนะคะ ตัวนี้จะเป็นตุ้มลากเรือนะคะ เป็นปากนกแก้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตุ้มลากเรือแบบปากนกแก้วก็คือเขาสามารถใช้งานได้จริงนะคะสำหรับลากเรืออะไรอย่างนี้รับน้ำหนักได้จริงค่ะ และเจ้าตัวนี้ยังมีกล้องมองหลังอยู่ที่ด้านล่างป้ายตัวฟอร์ดตรงนี้เลย ถือว่าแอบงานได้เนียนเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้ายตัว smoke เนาะ ก็คือตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี รูปตัว U นะคะ ยู โอ ก็แล้วก็จะมีตัวไฟ running ด้านล่างมาเรียบร้อยแล้ว ถือว่าดูเท่แล้วก็ดุดันเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าที่ชอบเป็นตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ด้านในเลยค่ะ ด้านในตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวเบาะหนังทรงสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเขาเป็นเบาะหนังเนาะ แล้วก็หุ้มตัวคนขับได้เป็นอย่างดีเลย ก็คือโอบโอบตัวคนขับเนาะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูต่อกันที่ภายในเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สามารถ control ตัวจอจากตัวพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่มเสียงลดเสียง สามารถ call ผ่านตัวพวงมาลัยได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ Cruise Control ได้ ก็คือจากพวงมาลัยไฟฟ้าตรงนี้เลย ตัวพวงมาลัยไฟฟ้าจะดีกว่าตัวพวงมาลัย power ก็ตรงที่ว่าเขาจะสามารถใช้นิ้วเดียวในการหมุนได้เลยเนาะ แต่ลูกค้าบางท่านก็อาจจะซีเรียสว่า เอ๊ะทำไมถ้าเกิดสมมติว่า รถขับเร็วขึ้น อ่า พวงมาลัยอาจจะสะบัดหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่เลยค่ะ ก็คือเขาจะหน่วงตามความเร็วที่ลูกค้าขับเร็วขึ้นเนาะ เขาจะหน่วงเพิ่มขึ้นนั่นเอง ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ และที่สำคัญตัวนี้ยังมาพร้อมกับตัวนี้เป็นจอ multi-touch นะคะ มาที่ แปด นิ้ว control จากพวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาแค่นี้พอ ก็จะเป็นมาที่เบาะหนังที่เบาะหนังสีดำเนาะ ตัดด้วยด้ายสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเป็นเจ้า Raptor คันนี้นะคะ เดี๋ยวนุกกี้จะทิ้งเป็นลิงก์ไลน์แล้วก็ลิงก์ Facebook แล้วก็เบอร์โทรของนุกกี้ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงวันนี้นุกกี้ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ตัววินเลยนะคะ ก็คือท้ายคลิปตรงนี้เดี๋ยวนุกกี้จะพามาดูกับการใช้วินตรงนี้เลยค่ะ ก็คือเราสามารถล็อกตรงนี้ได้เนาะ ตัวนี้สามารถล็อกกับตัวต้นไม้ได้เลยนะคะ ก็คือถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียว สามารถล็อกล็อกล็อกได้เลยค่ะ สามารถดึงได้จริงนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะ พอแล้วค่ะ โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ มันจะเร็ว